อะไรที่มันเป็นยินดีอะไรที่มันเป็นบวกกับพี่ยินดีต้อนรับเลยครับ อะไรที่มันเป็นบวกพี่ยินดีต้อนรับเลยผมนะ ไปดีกว่าเอาไปไหนแล้วอย่าเพิ่งไปสิมาบวกกันก่อนช่วยกันบวกก่อน เออ ไปครับไปครับไปครับ สวัสดีครับทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับคนดูอย่าเพิ่งคอจออย่าเพิ่งตีตุ่มกันนะทุกคนนะใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าเพิ่งคอจออย่าเพิ่งตีตุ่มกันเด้อทุกคนใจเย็นก่อนนะ โอ้ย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  ไป let's go ซับ เชบเชบ เชบไป เฮ้บเออเออเออไปไปครับผมไป let's go let's go เฮ้บ เฮ้บ เออเออ ไปครับทุกคนไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคนดูอย่าเพิ่งลบกันนะทุกคนอย่าเพิ่งลบวินกันนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าเพิ่งลบวินกันนะ จึ๊บ โอ้ย up up โอเคโอเค โอเคโอเคคนดูอีกฝั่งเป็นไงบ้าง สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคนแรกอะครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะ อึ๊บ เฮ้บ ไป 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 let's go ไปครับ let's go let's go ไปเว้ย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 ชึบชึบ เออ มา ไป ชึบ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  ลบยังไงอะพี่โอ้ยใจเย็นนะน้องอย่าเพิ่งลบกันนะครับนะ น้องๆลบกันไม่เป็นหรอก น้องๆลบวินพี่ไม่เป็นหรอกน้องๆอย่าเพิ่งลบพี่เลยนะครับน้องๆลบพี่ไม่เป็นหรอกเชื่อพี่ น้องๆเชื่อพี่น้องๆลบพี่ไม่เป็นหรอก โอเคโอเคโอเค โอเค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  ไปครับผมไป let's go let's go let's go โอเค let's go ครับ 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 ไปครับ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  บวกตรงไหนพี่บวกหน้าโปรครับน้องใครอยากช่วยบวกบวกหน้าโปรได้เลยครับแต่อย่าลบพี่นะใครอยากช่วยพี่บวกบวกหน้าโปรทุกคนใครที่เข้ามาใหม่ครับอย่าเพิ่งคอจออย่าเพิ่งกดตีตุ่มนะทุกคนใจครบหมื่นใจมันจะโดนลบวินนะครับน้องใจครบหมื่นใจมันจะโดนลบวิน เออทุกคนใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งคอจอนะครับเดี๋ยวใจครบหมื่นใจเดี๋ยวมันจะโดนลบวินเด้อทุกคน มันไม่มีใครลบวินพี่หรอกน้องพี่บอกเลยอันนี้เรื่องจริง ไม่มีใครลบวินพี่หรอกครับน้องๆอะโถ ลบตรงไหนเอ่ยลบอะไรใครจะกล้าลบวินพี่ใจครบหมื่นใจลบวินอะมันไม่ถึงหรอกอะโถ ครับครับ ครับ ครับ ไปครับทุกคนแป๊บเดียวก็ชนะแล้วนิดเดียวเว้ยชิวๆสายลบเขาไม่ไหวกับเราหรอกจริง เออแก๊งลบบินเขาไม่ไหวกับเราหรอก ไปครับผม let's go ครับ ครับโอเค โอเคโอเคโอเค ไปครับผมไป let's go let's go เออ ช่วยบวกลบวินทิ้งเลยลบทิ้งทำไมล่ะครับน้องเออใจยังไม่ครบหมื่นใจก็ยังไม่ลบใจยังไม่ครบหมื่นใจก็จะลบวินทำไมล่ะใช่ปะ ใจยังไม่ครบหมื่นใจเลยเราจะลบวินทำไมเออเราจะไปลบทำไมแล้วไปครับครับ ครับ ครับ โอเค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  let's go let's go ไปครับผมไป let's go ยาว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 โอเค มามาเฮิบ เฮิบเฮิบเฮิบโอเคโอเค let's go ลบอยู่ตรงไหนไม่บอกเว้ย เออใจครบหมื่นใจลบหนึ่งใจครบหมื่นใจลบวิน น้องๆคอกันไม่ทันหรอกเออแก๊งลบวินอะคอกันไม่ทันหรอก ลบวินอยู่ตรงไหนไม่บอกเว้ยไม่บอกเว้ยบอกทำไมแล้วบอกทำไมบอกสายลบเขาก็บอกสายลบเขาก็รู้ว่าดีเออบอกสายลบเขาก็รู้ว่าดี เออเขาจะไม่บอกทำไมล่ะ ไปครับทุกคนไป let's go ครับผม let's go ครับผม let's go ทุกคนใครอยู่สายบวกบ้างใครอยากเห็นพี่ชนะกดหนึ่ง ใครอยากเห็นสตรีมเมอร์ชนะกดหนึ่งเว้ยน้องๆใครอยากเห็นพี่ชนะกดหนึ่งครับใครอยากเห็นพี่ชนะกดหนึ่งกดสามแหม ใครอยากเห็นพี่แพ้กดสอง ใครอยากเห็นพี่แพ้กดสองใครอยากเห็นพี่ชนะกดหนึ่ง โอเค let's go ใครอยากเห็นพี่ชนะกดหนึ่งใครอยากเห็นพี่แพ้กดสอง แน่มีคนพิมพ์สองด้วยไอ้พวกพิมพ์สองเนี่ยมันไม่ได้ตึงหรอกเว้ย มันไม่ได้ตึงหรอกไอ้แก๊งลบเนี่ยแก๊งลบวินมันไม่ตึงหรอกโอ้โถเดี๋ยวก็ชนะแล้วเว้ยวินเดี๋ยวแป๊บเดียววินแล้วก็ครบแล้วแป๊บเดียววินแล้วก็ครบแล้ว แป๊บเดียววินแล้วก็ครบแล้วเออ ไปครับผมไป3 3 3ก็มาว่ะเฮ้ย ครับ โอเคโอเค ไปครับ ไปครับไปครับ ไปครับผม let's go โอ้สวยไปครับผมยาว ยาวไป ยาวไป ยาวไปเออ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  up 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 โอเคโอเค let's go ทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับก็ดูอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มกันนะทุกคนนะใจครบหมื่นใจมันจะโดนลบวิน แกงคอจอใจเย็นก่อนเดี๋ยวมาโดนลบวินเนี่ยแกงคอจอเนี่ยเฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ชนะแล้วเรามันราชาวินเขียวอยู่แล้วทุกคนเรามันเป็นแบบ ราชาวินแดงอะราชาวินแดงมันไม่มีแล้วโทนมันจะมีแต่วินเขียว สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ let's go ทุกคนใครอยู่สายบวกใครอยู่สายบวกพิมพ์บวกทุกคนอย่าพิมพ์ลบใครเข้ามาใหม่อย่าพิมพ์ลบทุกคนช่วยกันพิมพ์บวกหน่อยมาสายช่วยช่วยกันพิมพ์บวกหน่อยทุกคนอย่าพิมพ์ลบ มันไม่มีหรอกครับมันไม่มีใครกล้าลบวินพี่หรอก มันไม่มีใครกล้าลบวินพี่หรอกวะโธ่ ใครมันจะกล้าลบวินพี่วะน้อง ใครมันจะกล้าลบวินพี่วะน้อง ทุกคนใครเข้าใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มใครที่เข้ามาดูใหม่ทุกคนอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มกันทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ลบลบลบอะไรลบอะไรไม่มีใครกล้าลบหรอกเว้ยไม่มีใครกล้าลบแม้แต่คนเดียว ไม่มีใครกล้าลบแม้แต่คนเดียวเว้ยบอกเลยบวกครับพี่ ต้องช่วยกันบวกดีต้องช่วยกันบวกดี ไปไปไป let's go let's go เออมาอย่าไปอย่าไป let's go ชึบชึบ ทุกคนพี่เล่นเก่งปะ ทุกคนสายบวกสายบวกทุกคนบอกพี่หน่อยครับน้องๆว่าพี่เล่นเก่งไหมพี่เล่นเก่งไหมน้องๆน้องๆบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าพี่เล่นเก่งปะ เออเดี๋ยวเขาจะแข่งกับเราว่ะลบลบลบ ลบลบอะไรลบอะไรลบอะไร เอ้ยสเก็ตบอร์ดคนนี้เขาแรงกว่าเราว่ะโอ้โห แต่ฝีมือยังไม่ตึงนะ มีแต่สเก็ตแรงนะไม่ตึง ไม่เป็นไรครับชิล เล่นไม่เก่งยังเล่นอีกโอ้โหมาแข่งกับพี่ดีกว่าน้องเองเข้ามาในเกมเลยมาเองเข้ามาในเกมเลยมาน้องเข้ามาในเกมเลยว่ะใครบอกพี่ไม่ตึงอ่ะใครบอกพี่ไม่ตึงเองมาแข่งกับพี่เลยมา โอ้โหใครบอกพี่ไม่ตึงมาแข่งกับพี่เลยมาสเก็ตบอร์ดคันเดียวกันด้วยเอาสเก็ตบอร์ดคันเดียวกันมาแข่งกันเลยมาโอ้โห อยากวัดว่ะอยากวัดว่ะ อยากวัดกับคนเก่งๆเว้ยไหนวะแบบคนดูที่มันบอกว่าเก่งไม่เก่งมาหน่อยดิวะ ลบหรือบวกโอ้ย มันก็ต้องบวกอยู่แล้วครับน้องมันก็ต้องบวกอยู่แล้วจะลงมาลบอะไรกัน นี่เห็นไหมเล่นมายังไม่ตกเลยเนี่ยเห็นไหมเล่นมายังไม่ตกเลยเห็นป่ะเล่นมายังไม่พลาดเลยเว้ยเล่นมายังไม่พลาดเลยพวกเองบอกพี่ไม่ตึงเหรอวะ ไอ้พวกนี้มันไม่ไหวกับพี่หรอกว่ะไอ้พวกนี้อะโธ่ ยึบ ยึบ ชึบชึบไม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ลบให้เป็นก่อนน้องลบวินให้เป็นก่อนก่อนจะแบบไม่ตึงอ่ะเองลบวินให้เป็นก่อนลบดีไหมโอ้โหไม่ต้องถามว่ะ พวกเองลบเป็นกันหรือยังพวกเองลบวินกันไปหรือยังมาถามลบดีไหมอ่ะ มาถามลบดีไหมพวกเองลบกันไปหรือยังวะ ไอ้คนดูเลือกคอจอเลือกกดติดตุ่มกันได้ไหมน้องเลือกคอจอเลือกกดติดตุ่มกันได้ไหมเดี๋ยวใจครบหมื่นมันจะโดนลบวินเนี่ย ใจครบหมื่นมันจะโดนลบวินนะน้องโอ้ ใจครบ10,000มันจะโดนลบวินเนี่ยน้อง ไป let's go ไปดิ ลบไม่เป็นหรอกครับไม่เชื่อหรอกครับ แกงลบไม่ตึงอ่ะแกงลบไม่ตึงอ่ะใช่ไหมใช่ไหมน้องใช่ไหมครับน้องมอยน้องมอยเห็นไหม แกงลบมันไม่ตึงหรอกเว้ยมันไม่มีใครไหวกับเราหรอกวะโถ ผมบวกเป็นครับพี่ มันก็ต้องบวกกันหน่อยน้อง แก๊งลบอ่ะมันต้องฝึกอีกเยอะจะมาชนะเราอ่ะมันต้องฝึกอีกเยอะเว้ยแก๊งลบวินอ่ะ ต้องฝึกแบบอีกเยอะอีก10 ปีอ่ะอีก10 ปีถึงชนะเราได้อีก10 ปีอ่ะ มาเด้ ไปเด้ครับ ครับครับ เฮ้ย ใจครบหมื่นแล้วเหรอโอ้โห มะนาวอร่อยไหมพี่ก็รออยู่น้อง โอ้ยคนดูเลือกคอจอได้ไหมคนดูใจครบ20,000เดี๋ยวโดนลบวินอีก เอ้ยใจครบ20,000เดี๋ยวโดนลบวินอีกน้องเอ้ย ใจเย็นก่อนน้องใจครบ20,000เดี๋ยวโดนลบวินอีกเนี้ย ไปโอเค let's go let's go เซิร์ฟเซิร์ฟ เอิบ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  มันใช้ auto click เออจริงมันโกงอ่ะไอพวกแก๊งคอจออ่ะพวกแก๊งคอจอมันโกงอ่ะ ไหนบอกมะนาวไม่เปรี้ยวครับมะนาวไม่เปรี้ยวครับ ใครบอกว่ามะนาวเปรี้ยวน้องไม่เปรี้ยวเว้ยมะนาวมันอร่อย มะนาวมันอร่อยดีใครบอกมะนาวเปรี้ยวไม่จริงไม่จริงไม่จริง เออไปครับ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 มาทุกคนมาทุกคนใครเข้ามาใหม่ครับอย่าเพิ่งคอจอทุกคนใจครบ20,000เดี๋ยวโดนลบวินอีก ทุกคนมีใครมีสายบวกไหมมะเปลี่ยนเกมเหรอพี่ใช่มันก็ต้องเปลี่ยนเกมกันบ้างน้องชายมันก็ต้องมีหลายเกม เล่นเป็นเปล่าเล่นเกม Roblox ไหมเล่นเกม Roblox ไหมถ้าเล่นเกม Roblox มาเล่นด้วยกันได้มาเล่นกับพี่ได้นะครับน้องๆใครเล่นเกม Roblox มา พี่ไม่อ่านข้อความผมหน่อย มาเด้ มาเด้ ไม่มีแล้วเกลี้ยงหมด <laughs> เกลี้ยงเลยเหรอน้องชาย ไปเว้ย let's go let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะทุกคนใครที่เข้ามาใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคน ใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคนใจก่อนนะโอเค let's go let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ บวกวินได้ไหมได้บวกวินได้ดิทำไมจะบวกวินไม่ได้ บวกดิ บวก
ลบเป็นค่ะ ลบ
น้องเอฟน้องคนไหนล่ะครับเนี่ยน้องเอฟคนไหนล่ะเนี่ย น้องเอฟคนไหนล่ะครับเนี่ยน้องเอฟ น้องเอฟคนไหนสารภาพบาปมาน้องเอฟคือคนไหนคนไหนคือน้องเอฟครับ ใครคือเอฟครับน้องเอฟคือคนไหนครับน้องเอฟ มานี่เลยนะสารภาพบาปมานะสารภาพบาปนะครับน้องเอฟนะ แอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหนแอบอยู่ตรงไหนโผล่มาด้วยไม่อยู่ไม่อยู่ใช่ไหมครับน้องเอฟได้เลยครับน้องเอฟ สมน้ำหน้าโดนลบไปเอาได้พี่เล่นเกม Roblox อ่ะใช่ครับ ใช่ครับผม stream ตรงไหน stream 2ที่ ไม้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็มีคนช่วยบวกเดี๋ยวก็มีคนช่วยเราบวกจะมีแต่คนลบเราไม่เป็นไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็มีคนช่วยเราบวกเดี๋ยวก็มีคนช่วยเราบวก ลองดูสายบวกเลยแก๊งลบวินไม่ได้ตึงหรอก คนดูครับใครเข้าใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคนใจเย็นก่อนนะ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มกันนะทุกคนทุกคนช่วยกันบวกหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ เล่นด้วยพี่ map อะไร map อะไรวะ map อะไรไม่รู้น้องจำชื่อไม่ได้ใครรู้ชื่อ map บ้าง ใครรู้ชื่อ map บ้างใครรู้ชื่อ map บ้างอันนี้ map อะไรพี่จำชื่อไม่ได้ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยใครอยากมาเล่นด้วยก็มาเลยใครอยากมาเล่นด้วยตามมาเลย เออ อัพ เออ อะไรวะ ว่าสเก็ตบอร์ดเออลอง search คำว่าสเก็ตบอร์ดเผื่อจะเจอ ลอง search คำว่าสเก็ตบอร์ดก่อนเผื่อจะเจอน้องชาย ครับ สู้ๆครับพี่ บวกไม่มีหมีเดี๋ยวก็มีบวก ไม่มีหรอกลบอะลบแค่นี้แหละ ติดลบแค่นี้แหละมันติดลบไม่มากกว่านี้แล้วเดี๋ยวก็มีคนช่วยเราบวกเออเดี๋ยวก็มีคนใจดีมาช่วยเราบวกวะโถ จริงๆจริงเดี๋ยวก็มีคนใจดีมาช่วยเราบวกเขาจะลบอย่างเดียวก็ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็มีคนใจดีมาช่วยเราบวก ครับ โอเคโอเค โอเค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  let's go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  ครับ ครับครับ ไปไปไป อึ๊บฮึบฮึบ โอเค let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับทุกคนทุกคนใครเข้ามาใหม่ช่วยกันพิมพ์บวกเลยทุกคนอย่าพิมพ์ลบใครที่เข้ามาดูใหม่นะทุกคนช่วยกันพิมพ์บวกหน่อยนะครับน้องๆอย่าพิมพ์ลบนะใครที่เข้ามาดูใหม่ทุกคนช่วยกันพิมพ์บวกหน่อยครับอย่าพิมพ์ลบนะครับทุกคนช่วยกันพิมพ์บวกหน่อยนะเว้ย โดนลบตลอดเลยเนี่ย ลบทั้งวันเลย โอเค นั่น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 เราจะลบกันเฉยเลยจะลบกันเฉยเลยจะลบกันเฉยเลยเฮ้ยจะลบกันเฉยเลยเฮ้ยจะลบกันเฉยเลยเฮ้ย โอเคโอเค ครับ ครับครับครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนโอเคครับผม let's go ครับผม let's go ครับผม let's go ครับ ไอพวกที่บอกว่าไม่ลบหรอกก็โถ ไม่มีใครลบแล้วใครจะกล้าลบเราใครกล้าลบเราอีกไม่มีหรอกครับใครกล้าลบเรา มาดิใครกล้าลบเราอีกไหมไม่มีแล้วบอกเลยไม่มีใครกล้าลบแล้วอะโถไม่มีใครกล้าลบเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวเล่นๆแป๊บเดียวแล้วก็ชนะแล้วทุกคนหนูกล้าเอ้ยหนูเอฟ หนูเอฟใจเย็นก่อนนะครับหนูเอฟมาอยู่สายบวกดีกว่า หนูเอฟเชื่อพี่นะหนูเอฟมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าอย่าไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเนี่ยฝั่งลบไม่ตึงหรอกฝั่งลบอ่ะคือแบบแก๊งลบวินอ่ะตึงกี่โมงคือแบบมีใครตึงมั่งแก๊งลบอ่ะสายลบวินมีใครตึงมั่งไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีสายลบไม่มีใครตึงบอกเลยจริง ครับครับ ครับ ครับโอเค โอเค โอเค ฮึบเฮ้ยทุกคนใครก็ได้ช่วยพี่บวกวินหน่อยได้ไหมครับมีคนไหนมีคนดูคนไหนเป็นคนใจดีแบบช่วยพี่บวกวินหน่อยได้ไหม ใครใจดีช่วยพี่บวกวินหน่อยได้ไหมใครใจดีอ่ะใครใจดีช่วยพี่บวกวินหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับพี่ผมรอพี่ไลฟ์ตั้งนานเอาจริงเหรอ จริงปะเนี่ย รอพี่ไลฟ์ตั้งนานเลยเนี่ยจริงปะเนี่ย บวกวินตรงไหนหน้าโปรครับน้องชาย ใครอยากช่วยพี่บวกวินหน้าโปรเลยครับน้องชาย ทำไมวินพี่ติดลบ ทำไมวินพี่ติดลบมันก็ติดลบกันได้บางทีอ่ะเกมมันก็มีบวกมีลบไงเกมมันก็มีบวกมีลบมาบางทีวินมันก็ติดลบกันได้ ราชาวินแดงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ราชาวินแดง บวกอยู่ตรงไหนพี่บวกหน้าโปรครับน้องชายใครอยากช่วยพี่บวกวินบวกวินหน้าโปรเลยใครอยากช่วยพี่บวกวินบวกวินหน้าโปรเลยไปรุ่น โอเค โอเค เออเออ เออ เออครับ เชบ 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 โอเค โอเค มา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 ทุกคนมามาทุกคนมา ทุกคนใครเข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะครับทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่เฮ้ยสวัสดีน้องทรายสวัสดีครับน้องชายสวัสดีน้องทรายสวัสดีครับ โอเค โอเค let's go ครับ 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 ไปละโอเค ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยตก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  โอ้ยโอเค let's go let's go let's go ทุกคน let's go ครับ ครับ ครับโอเคโอเคครับโอเคครับ ไปครับทุกคนไปครับไปครับไปครับทุกคนทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มกันนะทุกคนนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับทุกคนอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มกันนะทุกคนน่าใจก่อนนะครับ ครับ โอเคโอเค let's go ครับครับครับ ครับ โอเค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 ครับ let's go let's go let's go มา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 โอเคยาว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 ไปยาวไปยาวไป ชึบ ชึบ let's go ไม่บวกหรอกโอ้ย บวกกันหน่อยสิ น้องๆก็ช่วยกันบวกกันหน่อยสิน้องๆช่วยกันบวกหน่อยสิ น้องจะลบกันอย่างเดียวเลยยังไงแล้วน้องๆก็ช่วยบวกหน่อยสิ โอเคโอเค เดี๋ยว ไปครับทุกคนไปครับทุกคนไปครับไปครับไปครับทุกคนใครเข้ามาดูใหม่ทุกคนอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มนะทุกคนนะใจก่อนนะทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งติดตุ่มนะ โอเค let's go let's go let's go เชิบ เชิบ โอเคเยี่ยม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 ไป ไป เออ เออไป เอ๊บ เอ๊บ let's go เชิบ เชิบ let's go let's go โอเคโอเค โอเค โอเค มา มา จึ๊บ รอถึง5นะคะโอ้โหน้องเอฟ ได้เลยเราดักรอลบวินกันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหร้ายกาจมากเลยนะครับร้ายกาจมากเลยนะ เฮ้ยเรานี่ร้ายกาจอันตรายนะเนี่ย เฮ้ยทุกคนทุกคนใครก็ได้ช่วยบวกวินหน่อยทุกคนใครก็ได้ช่วยบวกวินหน่อยได้ไหมทุกคน ดูทรงเหมือนมีกลิ่นว่าจะโดนลบอีก มีกลิ่นว่าจะโดนดักลบวินอีก ทุกคนใครก็ได้ช่วยพี่บวกวินหน่อยนะครับน้องๆรู้สึกว่าพี่มีกลิ่นว่าพี่จะโดนลบวินอีกว่ะ โอ้ย โอ้ย up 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 โอเคโอเค let's go let's go ไปครับ ไปครับผมไปครับผมไปครับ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 โอเค ชึบ ยาว ยาว ยาวไป ยาวไป มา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 ทุกคนมาทุกคนทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่คนดูอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งติดตุ่มกันนะทุกคนใจก่อนนะ let's go ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค พี่เล่นนานหรือยังคะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง เกมนี้นะเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเกมนี้คือเล่นครึ่งชั่วโมงแล้ว ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ อึบอุ้ยสเก็ตเขาเท่กันจังอะ ดูไม่นานนะคะจะรีบทำไมนั่นน่ะดิจะรีบทำไมมันก็ต้องรีบไงบางทีแบบเราอยู่นานก็ไม่ได้ไงบางทีเราก็ต้องไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ บางทีเราก็แบบอยากไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ <laughs> หนีคนดูก่อนหนีคนดูก่อน หนีคนดูก่อน อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวคนดูเบื่อหน้าเรากลัวคนดูเบื่อหน้าไงเรากลัวคนดูเบื่อหน้า เออ เออโอเคโอเคโอเค let's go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  up up ไปครับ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  let's go อึบชึบ ชึบ ชึบโอเค let's go ครับครับ บืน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  ชึบ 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 มา มา มาดิสวัสดีครับ map อะไรพี่ map อะไรไม่รู้ว่าทุกคน map สเก็ตบอร์ดเปล่า <laughs> map สเก็ตบอร์ดหรือเปล่า ครับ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  โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค let's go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  ชึบ ชึบชึบชึบ ไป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 อีกไปอีกไปอีก ไปอีก เออ เออเออเออ let's go let's go let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะใครเข้ามาใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งติดตุ่มกันเด้อทุกคนใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นก่อนนะ <coughs> ครับ บวกหน่อยไหมครับ
เบื่อจริงค่ะ
เออ
หยอก555บวก
อุ้ย1 2 3 4 5อุ้ยขอบคุณนะครับน้องเอฟขอบคุณนะครับโอ้โห อือหือไปดีเฮ้ยเราเปลี่ยนโลกดีกว่าทุกคนเราเปลี่ยนโลกเราเปลี่ยนโลกไปเรื่องทุกคนนะ มันเปลี่ยนโลกได้ทุกคนเราไปโลกเท่าไหร่ดี เราไปโลกสองเราไปโลกสองก่อน อันนี้เบอร์อะไรเนี่ยสเก็ตบอร์ดอะไรไม่รู้ เออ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 นี่เราเล่นอะเล่น map ใหม่ทุกคนเราเล่น map ใหม่ทุกคนเล่น map ใหม่มันมีอะไร map ทุกคนเฮ้ย map สวยว่ะ เฮ้ย map สวยว่ะเฮ้ย map สวยว่ะ map สวยว่ะ อุ้ยมันทำไมโอ้ยมันทำไมมันเท่จังวะ ไอ้นั่นมันเท่จังวะเฮ้ยนั่นมันเท่จังวะเฮ้ย ไปครับแบบพี่รีบเถอะเดี๋ยวโดนลบ <laughs> พี่ก็ว่างั้น ไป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 โอ้ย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 โอเค ไปครับ ไปครับไปครับ let's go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  โอเค let's go มามามาทุกคนมาทุกคนทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดที่ตุ่มนะทุกคนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งลบวินกันนะครับทุกคนอย่าเพิ่งลบวินกันเด้อ จืบ จืบ จืบโอ้ยโอ้ย โอ้ยไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่ไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่ไหวอยู่ โอเค แบบนี้น่าจะแบบเหมาะกับสเก็ตบอร์ดแรงๆเงี้ยแบบสเก็ตบอร์ดแรงๆน่าจะ work อยู่แบบนี้ ไปไปไป เอ๊บ บวกดีกว่า
ลบดีกว่า
น้องแนน ใครอีกแล้วอุ้ย เอ้ยน้องเอฟเขาสาวบวกวินให้เนี่ยเอ้ย <laughs> น้องเขาสาวบวกวินให้เนี่ยเฮ้ยใจเย็นก่อนดิ ค่อยๆคุยกัน เออเนี่ยโอ้โหหนูบอกละ <laughs> โอ้ย มีบินไม่ได้เลย มีบินไม่ได้เลยโดนทุกทีเลย โอเค อุ้ย อุ้ย เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ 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 แบบนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่า มันต้องเล่นให้ถึงเส้นชัยเลยหรือเปล่าแบบนี้มันไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดแง่เลย อ๋อแบบเมื่อกี้น่าจะไม่มีที่สิ้นสุดนะทุกคน เออเล่นนี่ก็ได้เออนี่ เล่นล็อบบี้นี่ล็อบบี้นี่ ไป ไปครับไปครับไปครับ โอเค โอเค let's go โอเค let's go ไปครับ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  อย่าไปครับทุกคนอย่าไปครับอย่าไปทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดติดตามนะทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจอ ลบดีไหมโอ้อยากเห็นสายลบลบ20,000ใจเย็นครับ ใจเย็นครับน้อง สายลบลบ20,000เลยน้องใจนะ ลบกันเลยจะลบอะไรกัน20,000ครับ ครับ ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงทุกคนจำไว้ทุกคน ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงทุกคน ทางที่ดีที่สุดคือทางตรง ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงครับทุกคนทางที่ดีที่สุดคือทางตรงทุกคน ทางที่ดีที่สุดในการเล่นเกม Roblox ก็คือทางตรงไงล่ะ อ้าว ครับครับ โอเคลบ1 ล้านใจเย็นๆน้องค่อยๆคุยกันนะครับลบเป็นล้านเลยเหรอน้องใจเย็นนะ จะลบกันเป็นล้านเลยนะ เซิร์ฟ เชิฟเชิฟ โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคไป ไปยาวๆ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 ครับ ครับ อึบ อึบ อึบฮึบฮึบ มา ไปกันต่อครับทุกคนไปกันต่อทุกคนไปกันต่อครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับชึบชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ อึบ ฮึบ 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 ได้เลยแต่บอท